สวัสดีสมาชิก Atomy ทุกท่านนะครับ ฤดูร้อนอันอบอ้าวได้ผ่านพ้นไป เดือนกันยายนเดือนแห่งการผลิดอกออกผลก็มาถึงแล้วนะครับ เออผมก็ขอให้ธุรกิจของนักธุรกิจ Atomy ผลิดอกออกผลอย่างงดงามในเดือนนี้เช่นกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูคำคำหนึ่งที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแต่แนวคิดกลับไม่ได้ดูแยกแยะอย่างชัดเจนหรือแยกแยะไม่ได้เลยครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องวิสัยทัศน์และเป้าหมายครับ เอ่อในคัมภีร์ทามุดมีเรื่องราวนี้อยู่นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปตามทาง เดินไปก็เหนื่อยมาก แล้วตอนนั้นก็มีรถม้าผ่านมาพอดีครับ เขาก็ขอร้องว่าขอขึ้นรถม้าไปด้วยได้ไหม สารถีก็อนุญาตทันทีและเขาก็ได้ขึ้นรถม้าไป หลังจากที่ขึ้นรถม้าไปแล้ว เขาก็ถามกับสารถีว่าจากตรงนี้ไปถึงเยรูซาเล็มใช้เวลาเท่าไหร่ สารถีก็ตอบว่าประมาณ สามสิบ นาที หลังจากฟังแล้วเขาก็นั่งไปกับรถม้า สารถีบอกว่าใช้เวลา สามสิบ นาที เขาก็เลยถือโอกาสหลับ สามสิบ นาที เพราะว่าเหนื่อยมาก หลังจากหลับไป สามสิบ นาที ตื่นมาเขาก็ถามกับสารถีอีกครั้งว่า อีกนานไหมกว่าจะถึงเยรูซาเล็ม สารถีก็ตอบว่าจากตรงนี้ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ เขาตอบแบบนี้ครับ ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าเมื่อกี้เจ้าบอกว่าอีก สามสิบ นาทีไม่ใช่เหรอ ถ้าผ่านไป สามสิบ นาทีตอนนี้ก็ต้องถึงเยรูซาเล็มแล้วไม่ใช่หรือไง เมื่อถามแบบนี้ไปแล้วสารถีก็ตอบกลับว่าอ๋อรถม้านี้กำลังเดินหน้าไปคนละทิศกับฝั่งเยรูซาเล็มครับ สารถีตอบแบบนี้ เพราะชายคนนั้นถามแค่ว่าจากตรงนี้ไปเยรูซาเล็มต้องใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ไม่ได้ถามว่ารถม้านี้กำลังมุ่งหน้าไปทางไหน เรื่องนี้หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าการที่เราเดินหน้าไปอย่างเป้าหมาย ความเร็วนั้นไม่ได้สำคัญ แต่สำคัญที่ทิศทาง สิ่งที่เป็นตัวกำหนดความเร็วและทิศทาง ก็คือวิสัยทัศน์และเป้าหมาย ในภาษาอังกฤษก็เรียกว่าวิชั่นครับ ภาษาไทยก็คือวิสัยทัศน์ ไม่มีคำในภาษาเกาหลีที่อธิบายคำนี้ได้ สิ่งที่เห็นจินตนาการภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือสัญชาตญาณความคิดสร้างสรรค์ภาพในอนาคตอันนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์คำว่าวิสัยทัศน์ในอะโทมี่นั้นจะหมายถึงภาพอนาคตที่เราจะทำให้เป็นจริงนะครับ ภาพอนาคตที่ฉันจะทำให้ได้ แล้วต่างกับคำว่าเป้าหมายยังไง วิสัยทัศน์นั้นเป็นคุณค่าที่เป็นเนื้อแท้หรือสิ่งที่เน้นคุณค่า และแสดงออกในเชิงคุณภาพ พูดง่ายๆว่าเป็นการแสดงออกในเชิงคุณภาพ แต่เป้าหมายนั้นเป็นการกำหนดในเชิงปริมาณครับ เป็นตัวแปรเชิงปริมาณ มีหนังสือชื่อดังเล่มหนึ่งชื่อว่าวานบอกเยี่ยมของเคนแบลนชาร์ด นักเขียนหนังสือ bestseller และนักวิชาการด้านบริหาร ถ้าอ่านหนังสือของเขาที่ชื่อจงนำวิสัยทัศน์ทำให้ใจเต้น จะรู้ว่าเขาได้แยกแยะระหว่างวิสัยทัศน์และเป้าหมายนะครับ วิสัยทัศน์คือปัจจัยที่จะจูงใจหรือกระตุ้นเราอย่างสม่ำเสมอ วิสัยทัศน์เพื่อบอกว่าเราเป็นใครเราต้องไปไหนและเราต้องทำอะไร นี่คือวิสัยทัศน์ส่วนเป้าหมายคือสิ่งที่จะทำให้เป็นจริงในเชิงปริมาณ จุดที่เราต้องการทำให้สำเร็จในเชิงปริมาณครับ ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ วิสัยทัศน์ของธุรกิจอะโทมี่คือชีวิตที่สมดุลนี่คือวิสัยทัศน์นะครับ การจะมีชีวิตที่สมดุลได้จะต้องมีสี่ปัจจัยด้วยกัน สุขกาย รู้จักรัก ได้เรียนรู้ และแบ่งปัน ความทรงจำเกี่ยวกับสังคมทั้งหมดนี้เป็นคุณค่าที่แท้จริงนะครับ คุณค่าที่แท้จริงว่าแต่วิสัยทัศน์สำคัญแล้วเป้าหมายไม่สำคัญเหรอไม่ใช่เลยครับ วิสัยทัศน์กับเป้าหมายก็เหมือนกับสองด้านของเหรียญนะครับ หรือพูดได้ว่าวิสัยทัศน์ที่ไม่มีเป้าหมายนั้น มันจะเหมือนภาพลวงตาหรือการคุยโม้ไม่เป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น การมีชีวิตที่สมดุล เวลาพูดว่าจะทำเพื่อให้มีชีวิตที่สมดุลสุขกาย รู้จักรักได้เรียนรู้และแบ่งปัน แต่ถ้าคุณทำเป้าหมายที่จะได้เงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทไม่ได้ หรือทำเป้าหมายที่จะหาหนึ่งล้านหรือหกแสนไม่ได้ มันก็จะเป็นจริงไม่ได้ ถ้าอยากจะให้วิสัยทัศน์กระตุ้นให้เกิดความมุ่งมั่นด้วยใจรัก คุณจะต้องมีเป้าหมายที่ละเอียดชัดเจนนะครับ ไม่ใช่เป้าหมายไม่ชัดเจน มันจะต้องชัดเจนครับ หากจะสร้างความมุ่งมั่นด้วยใจรัก หรือความมุมานะให้ลงมือทำได้ คุณจะต้องมีวิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์จะนำทางเราไปสู่เป้าหมายครับทำหน้าที่เป็นเหมือนเข็มทิศให้กับเรา หากเรามีแผนที่และเข็มทิศแล้ว มันจะชี้เฉพาะทิศทางที่ถูกต้องกับเราเท่านั้น แต่มันจะไม่ได้บอกกับเราว่าระหว่างทางจะเจออุปสรรคใดบ้าง เวลาที่เราเอาแผนที่และเข็มทิศไป สิ่งแรกที่ต้องทำเลย ก็คือ เราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตำแหน่งไหนบนแผนที่ เราต้องตั้งจุดเริ่มต้นที่เราอยู่ไปยังเป้าหมาย แล้วดูเข็มทิศถึงจะนำทางไปถูก ถ้าเราไม่รู้ตำแหน่งปัจจุบันของตัวเองไปไหนไม่ได้ครับ เช่นเดียวกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือเราจะต้องรู้ตำแหน่งปัจจุบันของเราอย่างชัดเจนซะก่อน ถึงจะหาเข็มทิศเดินทางต่อไปได้ ถ้าตอนนี้เรายังไม่รู้ตำแหน่งของเราเลยเราจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไง เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริง partner ที่ลงพื้นที่จะต้องรับมือกับปัญหาได้ในทันที สปอนเซอร์ที่อยู่ไกลกับเรามากจะช่วยยังไง ดังนั้นต้องทำยังไงครับ สปอนเซอร์จะต้องให้เหล่า partner ทำซ้ำให้ได้ครับ ต้องเสนอปรัชญาวิสัยทัศน์และเป้าหมายของตัวเองให้กับ partner ต้องทำแบบนั้นให้ partner ทำซ้ำให้ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไง leader ต้องเสนอวิสัยทัศน์และเป้าหมายให้กับ partner อย่างชัดเจน วิสัยทัศน์ของพวกเราคือชีวิตที่สมดุล ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมเน้นคุณค่าและเป็นคุณค่าที่แท้จริง ส่วนเป้าหมายของพวกเราคือหนึ่งล้านห้าแสนบาทประกาศไปแบบนี้ครับ แล้วจะทำให้ partner เชื่อสิ่งนั้นได้ยังไง ดังนั้นพวกเขาจะต้องรู้เนื้อแท้ของอะโทมี่ครับ ว่าทำไมทำอะโทมี่ไปหลายปีถึงจะไปยังเป้าหมายนั้นได้นะครับ เราจะต้องเสนอในเชิงตรรกะสมเหตุสมผลและเชิงคณิตศาสตร์ แต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นพูดแต่ล้านห้าล้านห้าต่อให้ทำแบบนั้นเขาก็ไม่ได้เชื่อมั่นกับมันครับทำแบบนั้นไม่ได้ครับ ต้องเสนอให้ชัดเจน ไม่งั้นจะกลายเป็นแค่คำคุยโม้โอ้อวดนะครับ leader จะมีหน้าที่เสนอวิสัยทัศน์และเป้าหมายให้ชัดเจนครับ leader ต้องทำสิ่งนี้ครับ ต่อไปผมจะพูดถึงความสำนึกในภาระหน้าที่กับความรับผิดชอบนะครับ เออเวลาเราพูดถึงวิสัยทัศน์ ความฝันและเป้าหมาย เราพูดเรื่องนี้กันบ่อย แต่เราไม่ค่อยพูดถึงความสำนึกในภาระหน้าที่กับความรับผิดชอบครับ วิสัยทัศน์และเป้าหมายนั้นหากขาดความสำนึกในภาระหน้าที่กับความรับผิดชอบแล้วจะสำเร็จยากครับ หนึ่งในข้อควรปฏิบัติที่ leader ต้องมีก็คือ ความสำนึกในภาระหน้าที่กับความรับผิดชอบ มีนิทานชื่อดังเรื่องหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับความสำนึกในภาระหน้าที่กับความรับผิดชอบอยู่ครับ มีหนังสือหลายเล่มที่พูดถึงนิทานเรื่องนี้ มีนักบวชวัยกลางคนรูปหนึ่งระหว่างที่ท่านกำลังเดินทางไปบังเอิญไปเจอกับช่างสลักหินที่กำลังสลักหินอยู่ ท่านก็ถามกับช่างสลักหินคนแรกว่าเจ้ากำลังทำอะไร ช่างสลักหินคนแรกฟังแล้วก็เหวี่ยงใส่ว่าไม่เห็นหรือไงว่ากำลังสลักหินอยู่ เมื่อถามช่างสลักหินคนที่สองว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เขาตอบว่ากำลังทำงานเพื่อหาข้าวกินเลี้ยงปากท้อง เลยต้องมาทำงานหนักแบบนี้เนี่ย แล้วนักบวชก็ถามช่างสลักหินคนที่สามว่าเจ้าทำอะไรอยู่ ข้ากำลังสลักหินเพื่อสร้างแท่นบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ใหม่ให้ผู้คนกราบไหว้ เขาบอกไปแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นช่างสลักหินคนแรก เขามาสลักหินโดยที่ไม่รู้เหตุผลด้วยซ้ำว่าทำไมต้องทำ ส่วนช่างคนที่สองทำงานเหนื่อยจะตายอยู่แล้วทำไปเพื่อเลี้ยงปากท้องของตัวเอง ช่างสลักหินสองคนนี้ทำเพื่อตัวเอง ไม่มีความสำนึกในหน้าที่หรือความรับผิดชอบ ไม่มีความคิดที่ว่าจะต้องทำให้ partner สำเร็จให้ได้ จะทำให้อะโทมี่เป็นธุรกิจร้อยปีให้ได้ ไม่มีความคิดนั้น แค่ฉันกินดีอยู่ดีได้เงินคนเดียวก็ได้แล้วขึ้นตำแหน่งคนเดียวก็ได้แล้ว คนอื่นจะเป็นยังไงฉันไม่แคร์ มีเหตุการณ์แบบนี้เยอะเลยนะครับ อันนี้คือช่างสลักหินคนที่หนึ่งและสองครับ ส่วนช่างสลักหินคนที่สามแม้ทำและจะเหนื่อยและดูต่ำต้อย แต่ทำเพราะเห็นว่าเป็นงานที่มีคุณค่า คนนี้จะสลักหินได้อย่างสวยงามเลยครับ เพราะแค่การสลักหินเขาก็สัมผัสได้ถึงคุณค่าแล้วธุรกิจอะโทมี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าทำแบบนั้นจะทำให้งานยิ่งมีประสิทธิภาพและงดงามกว่าเดิม ธุรกิจอะโทมี่นั้นยังไงคุณก็จะได้เห็นวิสัยทัศน์ และจะทำให้เป้าหมายของการได้เงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทเป็นจริงได้ แต่มันไม่ใช่งานง่ายครับ วิสัยทัศน์จะคอยผลักดันจูงใจเราให้ไปยังเป้าหมาย ทำให้เราไม่หมดไฟ คอยเติมไฟให้เราอยู่เสมอเลยครับ ถ้าไม่ทำอย่างนั้น อย่างที่เขาพูดกันช่วงนี้คือคุณจะกลายเป็นหมูอ้วนกอดเงินล้านห้า เป็นหมูนอนอิ่มอยู่แบบนั้นนะครับ แล้วชีวิตมันจะมีค่ามีความหมายอะไร ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนั้นเราจะไม่มีค่านะครับ สมาชิกอะโทมี่ทุกท่านครับ วันนี้เราได้พูดถึงวิสัยทัศน์และเป้าหมายไปแล้วนะครับ แนวคิดอาจจะดูเป็นนามธรรมไปนิด เอ่อ ถ้าฟังแค่ที่ผมอธิบายจบอาจจะไม่เข้าใจดีก็ได้ครับ อยากจะให้ทุกท่านในแต่ละศูนย์แต่ละทีมหรือแต่ละคน ลองคิดว่าวิสัยทัศน์และเป้าหมายของตัวเองคืออะไร แล้วเป้าหมายของเราทุกคนสุดท้ายแล้วคือการมีรายได้หนึ่งล้านห้าแสนบาท ซึ่งการจะทำเป้าหมายนั้นได้ เป้าหมายระหว่างทางของเราจะตั้งยังไง แล้วสิ่งนั้นการที่เราจะทำเป้าหมายนั้นได้ นะครับ วิสัยทัศน์ได้ให้พลังกับเรามากน้อยแค่ไหน อยากให้ลองคุยสิ่งนี้กับหัวหน้าศูนย์หรือสปอนเซอร์ของคุณ ไปรวมตัวกันนะครับ แล้วก็อภิปรายกันดูครับ มันจะสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้ดีเลยครับ วิสัยทัศน์ของเราคืออะไร เป้าหมายของเราคืออะไร และเป้าหมายกลางทางของเราคืออะไร แล้วการเดินทางไปยังเป้าหมายเหล่านั้น วิสัยทัศน์ของเราทำหน้าที่อะไรให้เรา ถ้าไม่มีหรือไม่เคยลองคิดถึงวิสัยทัศน์เลย ก็ให้ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าวิสัยทัศน์จะทำหน้าที่อะไรต่อการขยายธุรกิจของเราในอนาคต ทุกคนก็คงเหนื่อยมากกับเดือนกรกฎาและสิงหาอันอบอ้าวที่ผ่านมา ในที่สุดก็มาถึงเดือนกันยา เดือนแห่งการผลิดอกออกผล เดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนี้ ขอให้สมาชิกอะโทมี่ทุกคนมีดอกผลทางธุรกิจกันอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณครับ